กุ้ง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 ตำบักหุ่งไม่ใส่ปูปลาร้า
เป็นสัตว์ในตำนานจากภาคอีสาน เกิดจากกุ้งตายท้องกลมโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกหิน หากเจอมันจงยื่นปลาร้าให้ แล้วมันจะไว้ชีวิตคุณ หากคุณไม่มีก็จงวิ่งสุดชีวิตเพราะมันจะไล่ล่าคุณ
บางคนบอกจะมีพรสวรรค์ทางการวาดรูป บางคนก็บอกมันก็รูปปกติธรรมดาไม่เห็นมีอะไร แต่สิ่งที่เราเห็นว่ามันน่าสนใจอ่ะ มันไม่ใช่รูปวาดที่มันสำเร็จแล้ว แต่กลับเป็นการที่คนคนหนึ่งอ่ะตะบี้ตะบันวาดมันทุกวันมากกว่า หรือรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าชอบด้านนี้ แต่ถ้าจะให้มองย้อนกลับไปว่าเมื่อไหร่ เราจำได้แค่ว่า เราว่าก็ตั้งแต่เขาเริ่มจับปากกามากกว่าจับช้อนกินข้าวนี่แหละ ก็เหมือนรูปวาดปกติของเด็กสี่ขวบทั่วไป แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นเสมอเลยก็คือ สีหน้าของตัวการ์ตูนที่มันมักจะมีอารมณ์แทรกอยู่ในนั้นเสมอ เราว่ามันก็ตลกแล้วก็ชัดเจนดีนะ
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Kung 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 tambak hung mai sai pu parau.
เป็นสัตว์ในตำนานจากภาคอีสาน เกิดจากกุ้งตายท้องกลมโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกหิน หากเจอมันจงยื่นปลาร้าให้ แล้วมันจะไว้ชีวิตคุณ หากคุณไม่มีก็จงวิ่งสุดชีวิตเพราะมันจะไล่ล่าคุณ
บางคนบอกจะมีพรสวรรค์ทางการวาดรูป บางคนก็บอกมันก็รูปปกติธรรมดาไม่เห็นมีอะไร แต่สิ่งที่เราเห็นว่ามันน่าสนใจอ่ะ มันไม่ใช่รูปวาดที่มันสำเร็จแล้ว แต่กลับเป็นการที่คนคนหนึ่งอ่ะตะบี้ตะบันวาดมันทุกวันมากกว่า หรือรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าชอบด้านนี้ แต่ถ้าจะให้มองย้อนกลับไปว่าเมื่อไหร่ เราจำได้แค่ว่า เราว่าก็ตั้งแต่เขาเริ่มจับปากกามากกว่าจับช้อนกินข้าวนี่แหละ ก็เหมือนรูปวาดปกติของเด็กสี่ขวบทั่วไป แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นเสมอเลยก็คือ สีหน้าของตัวการ์ตูนที่มันมักจะมีอารมณ์แทรกอยู่ในนั้นเสมอ เราว่ามันก็ตลกแล้วก็ชัดเจนดีนะ
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Kung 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 tambak hung mai sai pu parau.
เป็นสัตว์ในตำนานจากภาคอีสาน เกิดจากกุ้งตายท้องกลมโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกหิน หากเจอมันจงยื่นปลาร้าให้ แล้วมันจะไว้ชีวิตคุณ หากคุณไม่มีก็จงวิ่งสุดชีวิตเพราะ